สวัสดีครับสำนักงานจัดหางานจังหวัดสงขลาได้จัดกิจกรรมมหกรรมอาชีพจังหวัดสงขลาประจำปี 2564 ขึ้น โดยในปีนี้นะครับเราได้รวบรวมอาชีพอิสระเข้าไว้ด้วยกันมากมายเลยครับเพื่อที่จะนำพาทุกท่านไปรู้จักกับอาชีพอิสระในแบบลงลึกนะครับ โดยในวันนี้นะครับสำนักงานจัดหางานจังหวัดสงขลาจะพาทุกท่านไปรู้จักกับอาชีพอีกหนึ่งอาชีพ ที่เป็นที่นิยมในจังหวัดสงขลาและสามารถดึงดูดวัยรุ่นเยาวชน และเป็นที่รักของน้องๆนักศึกษา นั่นคือพ่อค้าโรตี ร้านเดอะเกลอโรตีอินดี้นะครับ ในวันนี้เราไปรู้กันครับว่าทางร้านเนี่ยมีกลยุทธ์หรือมีวิธีการมีการตลาดยังไง ถึงเป็นที่รักของน้องๆนักศึกษาไปกันเลยครับ
พี่พีทแนะนำตัวเองก่อนครับ
ครับ ชื่อพิชโภชนุกูลครับ เป็นเจ้าของร้านเดอะเกิร์ลโรตีอินดี้นี่ครับ
จุดเริ่มต้นหรือความเป็นมาของร้านนี้ครับ
จะบอกว่าความเป็นมามัน11 ปีนะร้านผมปีนี้ 10 ปีที่11ผมมาขายของก็จะบอกไงหลักๆคือผมว่างานดีกว่าตอนนั้นคือมันก็เป็นจุดพลิกตัวเองว่าผมออกจากงานประจำ
ครับ ครับ
แล้วผมก็คุยกับที่บ้านว่าขอกลับมาทำงานที่บ้านได้ไหม
ครับ
ก็คุยกับ พ่อแม่ว่า จะกลับมาขายของอยู่บ้าน
อ่า
ก็ลองดูประเภทสินค้าสักอย่างหนึ่งใจก็ชอบเบเกอรี่ชอบอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่มองไปมองมาแล้วบ้านเรามันมีนักเรียนนักศึกษาเยอะก็เลย อันนี้คือความสนใจเฉยๆโรตีเนี่ยก็เลย ลองเลือกมาเปิดดู
ครับผม
นะครับแล้วก็อาศัยใช้ทำเลที่บ้าน ซึ่งเมื่อก่อนจะไปเช่าเขาอยู่ก็เรามองว่าต้นทุนเรายังไม่คุ้ม
ครับ
ก็เลยขอพ่อ ทำบ้านหลังนี้ไว้ขายของเนี่ยครับ
อืมครับผมก็คือเป็นจุดเริ่มต้นความเป็นมาของร้าน The Girl โรตีอินดี้นะครับผม
ใช่ครับทำว่า
แล้วพอได้เริ่มขายเนะครับแนวทางยังไงที่พี่พีทวางไว้บ้างว่าจะต้องขายให้ได้ เยอะไหมต่อวันหรือว่ามีแนวทางในการทำยังไงให้แบบคนรู้จักเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะบอกว่ามันเป็นความโชคดีดีกว่าเราขายของเนี่ยลูกค้ากลุ่มแรกๆที่พี่ขายมันเป็น นักเรียน
ครับ
เด็กโรงเรียนวอเนี่ยครับปีแรกที่ขาย ก็มีลูกค้าประจำคือเขาเดินเข้าบ้านเงี้ย ก็จะมีเป็นกลุ่มๆทุกวันเขาจะมาขอนั่งเป็นร้านประจำเงี้ยจนเราสนิทกับเด็กกลุ่มหนึ่งของโรงเรียนชุดหนึ่ง
อ๋อครับ ครับ
น้องก็จะเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับตัวเราเองนะครับว่าร้านนี้ขายอะไร
ครับ
แต่เราก็มีเป้าของเราแล้วว่าเราจะขายสินค้าประเภท นี้ แล้วก็ ประยุกต์ไปเรื่อยว่ามันควรจะมีอะไรเข้ามาใหม่ๆเราชอบอะไรอะไรใส่กับอะไรได้เนี่ยอันนี้คือความ ตั้งใจของตัวเองแต่ว่าถ้าพูดถึงว่า ลูกค้ากลุ่มแรกๆที่ว่าพาลูกค้ามาให้ก็คือเนี่ยครับกลุ่มเด็กนักเรียนตั้งสมัยก่อนโซเชียลมันยังไม่ได้มี
ครับ
เยอะขนาดนี้ลูกค้าก็เป็นปากต่อปากบอกกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ แล้วในช่วงแรกๆเนี่ยเมนูตัวไหนบ้างที่แบบที่เด็กมาแล้วต้องสั่งเลยแบบต้องเป็น signature ของโรตีอินดี้อย่างเงี้ยครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมเพิ่ง ก็เมนูผมยังไม่เยอะมากนะผมทำเมนูออกมาเพิ่งมาเพิ่มไปเรื่อย
ครับ
ช่วงแรกๆก็จะมีเมนูที่แปลกๆก็โรตีกะเพราที่ผมทำตั้งแต่วันแรกของการเปิดร้านโรตีพิซซ่าอย่างเงี้ยแต่พวกโรตีชีส
ครับ ครับ ครับ
โรตีฝอยทองเนี่ยผมเพิ่งมาเอามาเพิ่มมาสัก 2-3 ปีให้หลัง
ครับ
นะครับก็คือถ้าเป็นช่วงหลังเนี่ยพวกชีสฝอยทองหรือพวกพิซซ่าญี่ปุ่นเนี่ยจะขายดีแต่ช่วงแรกๆก็คือเมนูก็จะคละๆกันไปเพราะว่า
ครับ
ผมก็เอาวัตถุดิบที่ผมหาได้ มาทำก่อนแล้วก็อันไหนที่มันเพิ่งมีอันไหนที่มันเหมาะสมกับราคาก็เอามาเพิ่มเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ครับแล้วพี่พีคิดว่าเทคนิคการตลาดตัวไหนที่ทำให้คำว่าโรตีอินดี้เนี่ยมันประสบความสำเร็จสำหรับพี่พีทครับ
จริงๆการตลาดผมว่า เราขายกับเด็กอะนะเราไม่ได้ขายในราคาที่มัน แพง
ครับ
ผมตั้งราคาหยิบจับง่ายนึกถึงถ้าเป็นเรากินเองนะ ถามจริงตอนทำร้านเราไม่ได้มองคำนวณหรอกว่าต้นทุนมันคืออะไรถ้าพูดถึง ผมไม่ได้ทำงานตามหลักการบัญชีนะคือจะบอกว่ามีตลาดเป็นตัวคุมว่ามันต้องขายของราคาประมาณนี้แต่เราก็ตั้งใจว่าเราจะขายของในเรียนที่เด็กนักเรียนนักศึกษา
ครับ ครับ
ซื้อได้10 บาท20 บาทคนนึงมามีใบ20ก็ซื้อกินได้
ครับผม
ก็เริ่มจากว่าราคาให้หยิบจับได้ก่อน โวลุ่มก็คือ มันก็ขยับมาเรื่อยๆตามความรู้จักของลูกค้าตามความชอบเนี่ยครับ
ครับผม ครับแล้วพอช่วงนี้มันเจอกับสถานการณ์โควิด-19 นะครับพี่พีทมีแบบ การปรับตัวหรือเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับจากที่เมื่อก่อนเรามีร้านให้เด็กๆมานั่งมีร้านประจำของเด็กๆอะไรเงี้ยแต่พอมัน สถานการณ์มันเกิดขึ้นวิธีการไหนที่พี่พีทปรับแล้วรู้สึกว่าเออธุรกิจเรามันยังเดินไปต่อได้นะครับ
จริงๆบางทีเราโชคดีมากกว่าเราเข้าไปในแพลตฟอร์มของพวก foodpanda เนี่ย ก่อนเดินก็ตัดสินใจเข้าไปเพราะอยากรู้ว่ามันช่วยอะไรเราได้บ้าง
ครับ
นะครับ แล้วก็เพิ่งมาเข้าไอ้พวก Grab Food Line Man แอปกินก็เข้าทุกแอปนะ
ครับ
จะมีแอปที่มันเข้าเข้าออกออกก็พวกที่มาใหม่ๆเข้าแล้วอยู่ไม่ได้เขาก็จะเข้าออกไปสัก 2-3 เจ้า แต่ผมก็เข้ามาทุกเจ้าเลย
ครับ
แล้วก็มาใช้วิธีถ้ามีลูกค้าหน้าร้านเยอะผมก็จะปิดระบบของเขาเอาเพราะผมต้องเอาลูกค้าหน้าร้านไว้ก่อน
ครับ
บังเอิญโชคดีว่า ตัวนี้มันถัวเฉลี่ยให้เราอยู่ได้เพราะว่าหนึ่งลูกค้าออกจากบ้านไม่ได้ ก็สามารถสั่งเราไปทานได้ นะครับอย่างโชคดีคืออย่างนี้คืออาศัยว่าเราโชคดีว่าเราขายของมา
ครับ
เขาเรียกว่า พอมีชื่อเสียงมีรสชาติลูกค้าจะชอบเราอยู่ในระดับหนึ่งเรามีลูกค้าประจำอยู่ ชุดหนึ่ง
ครับ
ที่ยังเป็นลูกค้าประจำเราที่ยังวนเวียนอยู่ในจังหวัดนี้ครับก็ยังถือว่าถัวเฉลี่ยให้เรายังพอมีรายได้เลี้ยง
ครับ
ตัวเอง เลี้ยงลูกน้องได้แต่ถามว่า
ครับ
มันก็ไม่ถึงกับแบบว่าเราต้องจมทุนหรือว่าต้องลำบากขนาดนั้นในถามว่ามันก็ต้องปรับตัวไปเรื่อยเราก็ต้องดูสถานการณ์นะถามว่ามันนานกว่านี้ก็ต้องหาวิธีอื่นเพิ่มนะครับก็ต้องคุยกับน้องๆที่ร้านไปด้วย
ครับผม
นี่ครับ
คืออยากทราบว่าก่อนหน้านี้พี่พีทเรียนจบทางด้านไหนมาครับ
ผมเรียนค่ากรรมศาสตร์
อ๋อคหกรรมศาสตร์ครับผมเหมือนสาขาคหกรรมศาสตร์เนี่ยพอจบมาแล้วมันเอามาปรับใช้กับอาชีพนี้ได้ดีเลยไหมครับหรือว่าแบบ
ครับ ดี มันถามว่าดีไหมมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนดีกว่า
ครับ
อันนี้คือเอามาทำเนี่ยคือมันเป็นส่วนหนึ่งการเรียนคือเราบริหารสิ่งที่เรามีความรู้อยู่มันก็จะง่ายหน่อย
ครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวให้พี่พีทเนี่ยฝากช่องทางการติดต่อหรือฝากช่องทางของร้านว่าสามารถติดตามทางไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เรามีเพจร้านครับโรตีนี่เนี่ยมีเพจร้านอยู่เอาไว้โชว์เมนูเนี่ยครับให้ลูกค้าดู แล้วก็มี อย่างใน Google Map เราก็มีแมปปักไว้นะครับสะดวกสั่งเราก็
ครับ
ออนไลน์ก็มีเกือบทุกช่องทาง
ครับ
มีทุกแอป Line Man กิน ตอนนี้มี Grab แล้วก็มี Foodpanda นี่มีสี่เจ้าแล้วต่อไปผมน่าจะเข้าไปเรื่อยๆเพราะว่าหนึ่งมันเป็นตัวช่วยเราคือขายของง่ายขึ้นลูกค้าก็เข้าใจง่ายคือเรายังไม่ได้จัดทำ Delivery เองเนี่ย
ครับ
ก็เลยมีพวกนี้เป็นตัวช่วยเราได้เยอะ ส่วนถ้าใครสะดวกก็ติดต่อเบอร์ผมมาได้เลย
สุดท้ายนี้อยากให้พี่พีทเนี่ยฝากถึงบุคคลที่กำลังหางานหาอาชีพหรือแบบว่างจากการทำงานในช่วงนี้ครับอยากจะฝากอะไรถึงแบบ คนว่างงานช่วงนี้ไหมครับผม
จริงๆมันต้องดูว่าเราถนัดอะไรตอนนี้ต้อง เรียกมาสักอย่างหนึ่งที่ พอจะประกอบอาชีพได้ก่อน
ครับ
อย่ามองเม็ดเงินเป็นที่ตั้งกันนะ ผมจะบอกว่าไงผมโชคดีผมเป็นคนหยิบจ่ายใช้สอย น้อยผมไม่ค่อยแบบฟุ่มเฟือยมาก เอาจริงๆทุกวันนี้ถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะเลิกไปแล้วมั้งแต่ผมรู้สึกว่าเอา เราทำงานต้นทุนที่เรามีก็คือค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าเด็กอันนี้หาสบายแต่เนี้ยความผันแปรอยู่ที่ตัวเราเนี่ยคือ เงินเดือนเราอาจจะลดลงเราไม่ได้มีfixed cost เหมือนลูกค้าประจำไม่มีเงินเดือนประจำเหมือนกับคนทำงานประจำนะว่าสิ้นเดือนผมจะมี 30,000 สิ้นเดือนผมจะมี 10,000 เดือนนี้ผมขายของไม่ดีสิ้นเดือนนี้ผมอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้แต่
ครับ
รายได้หลักที่ผมมีเนี่ยมันสามารถบริหารเรื่อง fixed cost ได้หมด
ครับ
ถึงตัวผมจะไม่มีรายได้ผมก็ยังมองว่าร้านผมยังไปต่อได้ผมมองว่ามันเป็นแค่จังหวะเองแต่จริงๆเราต้องขุดเอาสิ่งที่เราคิดว่าเราถนัดสักอย่างนึงมาทำเป็นอาชีพอย่ามองกระแสนิยมเป็นอาชีพ เราต้องมองเหมือนเราลงทุนกับตัวเองว่า10 ปีข้างหน้าเรายังอยู่กับมันได้อีกไหม งานมันก็เหมือนครอบครัวว่าวันหนึ่งเราสนุกกับมันหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเราตกงานแล้วเราจะหางานเราต้องมองว่า งานประเภทนี้เราตื่นมาอยากมาทำหรือเปล่ามันจะมีคนประเภทบางประเภทที่ว่าตื่นมาแล้วแบบไม่อยากทำงานผมไม่เป็นนะผมรู้สึกว่าผมยังมีลูกค้าผมมีลูกค้าน้อยแต่ผมก็ยังมีลูกค้านะผมไม่เคยรู้สึกว่าตื่นแล้ว วันนี้ขายของน้อยจังเราก็คิดในบวกที่ว่ามันก็เป็นจังหวะชีวิตแล้วกันเอาเวลาว่างมานั่งอ่านหนังสือได้มานั่งคุยกับเพื่อนได้มานั่งหาความรู้เพิ่มได้ ผมมองว่าวิธีหารายได้ยิ่งในสมัยนี้มันมีเยอะนะเล่น TikTok เนี่ยผมคนหนึ่งนี่ยังไม่ได้เข้าไป
ครับ
ใช้โซเชียลเป็นประโยชน์เลยนะ TikTok ผมก็ไม่เล่น Facebook ผมก็อัพบ้างผมเป็นคนไม่ชอบ ก็เลยวิธีการคิดเชิงลบอ่ะผมเลยไม่เล่น ไม่ชอบแบบเห็นใครแล้วโพสต์เรื่องเที่ยว แล้วมาบิ้วคนอื่นว่า เพื่อนต้องไปเที่ยวด้วย มีของแบรนด์เนมแล้วตัวคนอื่นต้องมี
อ๋อ ครับ
มันต้องมองตัวเองก่อนว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง
ครับ
เราใช้อะไรเหมือนเพื่อนแล้วมันจะมีประโยชน์หรือเปล่าจริงนะ iPhone หาง่ายหาสบายแต่เอามาแล้วมันมีประโยชน์ไหมถูกไหมอันนี้เราบอกว่า
ครับ
เราต้องมองว่า <coughs> เราพอใจกับอะไรหรือเปล่าเรามีรถเนี่ยเราได้ขี่มันหรือเปล่า ที่ผมคนหนึ่งไม่สร้างรถยนต์ เพราะผมรู้สึกว่าผมซื้อมาแล้วจอดมาหมดแต่ว่ามันทำงานได้มันใช้ประโยชน์ได้ มันก่อเกิดประโยชน์เนี่ย ก็มีทุกอย่าง
ครับแล้วสมมติถ้ามีคนสนใจในอาชีพแบบอยากจะเรียนขายโรตีอย่างเงี้ยครับสามารถติดต่อพี่พีทมาได้ไหมครับ
มาเรียนเลยครับ ไม่ต้องเอาอะไรออกค่าวัตถุดิบก็พอ <laughs> จะถามผม ก็ถือว่า ทำแล้วก็เอาไปลองทำดูสอนได้ทุกอย่างเพราะว่าเชื่อผมนะ ผมเสียตังค์ไปเรียนเนี่ย อาจารย์ก็บอกผมไม่หมดหรอก ถึงผมบอกคุณหมดถ้าคุณไม่เอาไปลองทำดูมันก็ทำไม่ได้
ครับ
วิธีการทำเลความคิดไอเดีย แต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่ใช่สักว่าเราใช้ชื่อเพื่อนเราจะขายได้ไง
ครับ
มันต้องใส่ความตั้งใจด้วยไปฝัดได้สัก10 แผ่นก่อนแล้วค่อยมา อันนี้กันเนี่ยถามว่างานมันต้องลองก่อนเราจะบอกเห็นเพื่อนขายดีแล้วเราไปขายเนี่ย
ครับ
มันทำให้ โมเดลคนบ้านเรามันแปลกไปอย่างนึงผมมองดูว่าเราก๊อปปี้เพื่อนทุกอย่างแต่เราไม่เคยพยายามแซงเพื่อนนะ
ครับ
มันเลยทำให้เราอยู่มันไม่ค่อยโต ถ้าก๊อปปี้เพื่อนได้แล้วแซงเพื่อนได้นี่คือความเก่งผมว่าเพราะทุกความรู้ผมว่ามันหาได้ทั่วนะคนมองดูอันนี้ก็อยากทำอันนี้ก็อยากทำต้องลองดูก่อนแล้วก็
ครับ
ทำไม่ได้ก็ปรับ ปรับไม่ได้ก็ เรียน
ครับ
ความรู้ หาได้แต่ผมก็พยายามทำไปเรื่อยพยายามคิดบวกไปเรื่อยถามว่า ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงทำให้เราได้คิดเยอะพอเวลาว่างเราก็เก็บเวลามานั่งคิดนั่งอ่านหนังสือหาความรู้ ลงทุนเพิ่ม แต่สุดท้ายก็คือต้องมองตัวเองก่อนว่าชอบไม่ชอบนะ
ครับ
สอนผมสอนเลยครับมาเลยเพราะว่าผมมองว่า มันติดตัวผมไปอ่ะ สุดท้ายมันไปขุดเอาจากผมไม่ได้นะแต่มันติดตัวน้องไปเนี่ย
ครับ
มันยังเป็นความรู้ไงอย่างนี้คือเหมือนเราขับรถเป็นแล้วนะเชื่อผมว่าไม่มีทางที่เราจะขับรถไม่ได้ เพียงแต่เราอาจจะขับรถแล้วชนบ้างล้มบ้างแต่เราขับเป็นแน่
ครับ
ถ้าน้องมาเรียนกับพี่อย่างนี้คือ ทำได้แน่แต่ว่าอร่อยไม่อร่อยไม่รู้ขาดไม่ขาดไม่รู้อ่ะ
ครับ
อย่างนี้คือ ไปเจอแม่ค้าโรตีแล้วพี่ผมขอฟัดหนึ่งฟัดได้แน่เอานี่คือมันบอกว่าทักษะนะพอมันติดตัวแล้วเนี่ยมันไม่มีทางที่จะหายไปจากตัว เพียงแต่เราต้องพัฒนาฝีมือไปเรื่อยมีกระบี่มันก็ว่าต้องรับให้คมไปเรื่อย
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับทุกท่านกับอาชีพอิสระที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสงขลาได้พาทุกท่านไปรู้จักกัน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอาชีพต่างๆ เหล่านี้นะครับจะนำพาทุกท่านให้มีงานทำหรือเป็นแนวคิดในการประกอบอาชีพเสริมได้ สำนักงานจัดหางานจังหวัดสงขลาจัดกิจกรรมมหกรรมอาชีพจังหวัดสงขลาประจำปี 2564 ขึ้น โดยในปีนี้นะครับเราได้จัดทำขึ้นในรูปแบบออนไลน์ ทุกท่านสามารถเข้าร่วมงานได้ โดยพิมพ์ www.mahakamarachipsongkhla.com งานนะครับจะเริ่มจัดตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 10 กันยายนนี้ อย่าลืมนะครับทุกท่าน แล้วเจอกันในกิจกรรมมหกรรมอาชีพจังหวัดสงขลาประจำปี 2564 สวัสดีครับ